สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวไก่มีจุดหมายปลายทางที่บางกรวยนนท์จังหวัดนนทบุรีเด้อครับบ่าวไก่ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนทางด่วนศิริรัตน์เด้อครับเพื่อสิมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่บางกรวยนนทบุรีครับและบ่าวไก่สิพาชมบรรยากาศถนนหนทางของประเทศไทยเหมือนเดิมครับพี่น้องครับแต่ว่าจุดหมายปลายทางสิเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับว่าบ่าวไก่สิไป มื้อไสมื้อนี้หันบ่าวไก่มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ บางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับบ่าวไก่ขับรถมาจาก รามอินทราครับมีระยะทางอยู่ประมาณ62กิโลเมตรครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหน่อยๆเนาะครับเนาะ เพราะว่ายามมื้อเช้าก็สิรถหลายนะครับไปบ่าวไก่พาชมบรรยากาศ บนทางด่วนศิริรัตน์เด้อครับตอนนี้ครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นี่บ่าวไก่สิมุ่งหน้าตรงไปทางลาดสะพฤกษ์เด้อครับเด้อ ทางลาดสะพฤกษ์เนี่ยตอนนี้ ก่อน36กิโลเมตรครับ ตอนที่ตรงที่บ่าวไก่อยู่เพื่อจะไปฮอดจุดหมายปลายทางครับมีระยะทางอยู่ประมาณ36กิโลเมตรครับตอนนี้เวลา 9:22 นาทีครับของวันที่20 เมษายน 2566ครับ นี่ครับบ่าวไก่ตอนนี้อยู่บนทางด่วนศิริรัตน์ครับโอ้โหพี่น้องตอนเช้าถือว่ารถสิหนาแน่นนะครับรถสิหลายนะครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับบ่าวไก่ตรงไปดาวคะนองแจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกบางแคบางบัวทองครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ บางกรวยกรุงเทพ บางกรวยขอโทษครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยครับบางกรวยนนทบุรีครับ เบิ่งครับถนนหนทางของประเทศไทย พาชมบรรยากาศรอบๆเด้อครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศ เบิ่งครับทางนั้นเพิ่นสิเฮ็ดแยกไปทางพี่น้องครับ สองฝั่งทางตอนนี้บ่ไกลอยู่เทิงชั้น2ของถนนนะครับเนาะของถนนลอยฟ้าตอนนั้นก็สิมีอีกชั้นหนึ่งครับเป็นชั้นที่3เด้อครับพี่น้องครับ ปา ตุ มื้อนี้มาครับ มือกล้องครับ มือกล้องเพิ่นถ่ายให้เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ไกลสิบ่ได้ถ่ายเองเพราะว่า ย่านอันตรายครับขับรถขับล่างพี่น้องครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับเนาะคอยไปคอยมาครับพี่น้องครับเด้อเก็บภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกัน <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ เพื่อจะเป็นความทรงจำนะครับเนาะความทรงจำที่ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เฮาได้มาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยแล้วก็สิเก็บ ภาพบรรยากาศไว้เพื่อให้ ตัวเองได้เบิ่งครับเวลาให้กลับบ้านกลับที่ไปว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาได้ถ่ายไว้ ภาพบรรยากาศของถนนประเทศไทยและอีก10 ปีข้างหน้าว่าสิเจริญขนาดไหนพี่น้องครับแต่ระดับนี้ครับก็คือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับเส้นทางตัดไปตัดมา รถก็หลายหลายพี่น้องครับ ทางด่วนหรือทางพิเศษศิริรัตน์นี่ครับจะมีอยู่ประมาณ รวมๆแล้วก็3เลน6เลนครับแล้วก็บ่รวมทั้งข้างบนข้างล่างครับพี่น้องครับ ก็จะตรงไปดาวคะนองแจ้งวัฒนะ ชิดซ้ายอีก1 กิโลเมตรเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ตอนนี้บ่ไกล ยังอยู่ถนน ทางด่วนศิริรัตน์ป้าดพี่น้องเคยภาพบรรยากาศนี่ครับโอ้โหนี่ทางรถไฟฟ้าเด้อครับพี่น้องโอ้รถไฟฟ้าแล่นผ่านพี่น้อง โอ้โห สวยงามมากๆครับบ่ไกลสีเลี้ยวแยก งามบวานแจ้งวัฒนะเด้อครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่บางกรวยนนทบุรีครับพี่น้องครับ โอ้โห ยามมื้อเช้านี่รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย รถจะไปไสมาไสเนาะครับพี่น้องครับ โอ้โหป้ายข้างหน้าจะเป็นบางโคดาวคะนองเลี้ยวซ้ายครับบ่ไกลจะตรงไปงามวานแจ้งวัฒนะครับถนนราชพฤกษ์ถนนกาญจนาภิเษกเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งครับถนนตัดซ้ายตัดขวา โอ้โหพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวรับส้มต่อๆกันไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวหอดไซบ่ไก่อัปเดตให้อีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ บนทางพิเศษอยู่เด้อครับ โอ้โหพี่น้องนี่คือการก่อสร้างทางรถ ถนนลอยฟ้าสิพี่น้องครับเพื่อจะเชื่อมต่อเขาไซยุครับพี่น้องครับนี่ สถานีรถไฟฟ้าครับอีก2 กิโลเมตรบ่ไกลสิเลี้ยวออกที่ถนนนามบัววานเด้อครับเพื่อจะมุ่งหน้าไป สู่ อิหยังก็ บางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับเด้อป้า โทพี่น้อง สวยงามนี่ทั้งซ้ายมือนี่จะเป็นสถานี กลางบางซื่อนะครับนี่สถานีรถไฟฟ้า กลางบางซื่อหรือว่าสถานี รถไฟฟ้าอภิวัฒน์นะครับป้าครับจะมีน้ำตกอีกพี่น้องเอ้ยสวยงามดีพี่น้องเอ้ย ป้า โท สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการครับ มีน้ำพุเนาะ น้ำพุครับพี่น้องครับ สิมีน้ำพุอีกพี่น้อง โอ้โห สุดยอดยิ่งใหญ่ ภาพบรรยากาศนี่ คือสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่ คือสถานีอภิวัฒน์ หรือสถานีกลางบางซื่อครับ บ่าวไก่เลยมาซ้ายมือครับพี่น้องครับ บ่าวไก่สิเลี้ยวออกซ้ายครับ เพื่อสิไปถนนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกครับ บางแคบางบัวทองครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้องครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายออกนี่ครับ สิเป็นถนนราชพฤกษ์เนาะครับเนาะ เพื่อสิมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนอีกครับพี่น้อง งามวงศ์วานแจ้งวัฒนะตรงไป บ่าวไก่สิเลี้ยวซ้ายเด้อครับ ออกซ้ายนี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ถนนหนทางรถหนาแน่นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งถนนตัดขึ้นมานี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห ครับพี่น้องครับ บ่น่าเชื่อเลยครับ สุดยอดการก่อสร้างนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เส้นทางข้างล่างอาจจะเป็นทางสถานีรถไฟฟ้านะครับเนี่ย มีแต่รถไฟฟ้า มีแต่สถานีรถไฟครับ โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ รถสถานีรถไฟฟ้าของประเทศไทยครับ เบิ่งครับ ป๊าด ตัวที่สิว่าจักสันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวไก่อีก 17 กิโลครับ มุ่งหน้าไปสู่บางบัวทอง โอ้โห พี่น้องครับ ทางหน้านี่เป็นทางสถานีรถไฟฟ้าครับ โอ้โห สวยงามดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ นี่บ่าวไก่ใช้เวลา มาจากรามอินทรานะครับ หม่องพักหม่องอาศัย ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าครับ เพื่อสิไปฮอดจุดหมายปลายทาง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณยังอีกครึ่งชั่วโมงเด้อครับ จั่งสิฮอดจุดหมายปลายทาง บ่าวไก่สิเก็บภาพบรรยากาศข้างทางหรือบนทางด่วนมาให้เบิ่งครับว่า มีหยังที่น่าสนใจแหน่ครับ บ่าวไก่ทึ่งในการก่อสร้างถนนหนทาง แล้วก็ทางรถไฟฟ้าครับ นี่แหละครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ พุ้นจอดอยู่พุ้นครับ ทางรถไฟฟ้าพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ สวยงามดี ไป เดี๋ยวติดตามรับชมต่อไปครับ ว่าบ่าวไก่ฮอดไสถึงไส เดี๋ยวบ่าวไก่อัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้บ่าวไก่ลงจากทางด่วนนี่เด้อครับ ตอนนี้บ่าวไก่สิ เลี้ยวข้างหน้าเพื่อสิไป บางบัวทองครับนี่ตรงไปข้างนี้ ตรงไปเพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่บางบัวทองเบิ้งครับ ขนาดถนนต่างจังหวัดได้นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ต่างจังหวัด ของประเทศไทยเนาะครับเนาะโอ้โหพี่น้องมุ่งหน้าไปบางบัวทองครับ เหลืออีกประมาณ 17 นาทีหรือ 9 กิโลเมตร บ่าวไก่สิฮอดจุดหมายปลายทางครับนี่คือถนนต่างจังหวัดนะครับเด้อนี่จังหวัดนนทบุรีบางบัวทองแม่นบ่เนาะครับพี่น้องครับนี่ บางบัวทองครับ วัดศรีประวัตินี่เบิ่งครับพี่น้องโอ้นี่คือสะพานกลับรถพี่น้อง โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดอลังการ อลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับโอ้โห บ่าวไก่จะไปซอย สำเร็จพัฒนา ดูคุณนะครับพี่น้องครับ นี่ ครับตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนน เขตชนบทนะครับเนาะหรือว่าถนนซ่านเมืองครับถนนซ่านเมืองของจังหวัดนนทบุรีครับเบิ่งครับพี่น้องครับถนนขนาดถนนซ่านเมืองเพิ่นนะครับปูคอนกรีตอย่างดีเลยพี่น้องครับถือว่าการคมนาคมหรือว่าการ คมนาคมของประเทศไทยนี่นะครับ ถือว่าเข้าถึงทุกเส้นทางนะครับ ข้างๆก็สิเลียบคลองพี่น้องครับสิมีคลองน้ำเลียบคลองน้ำพี่น้อง ถือว่าเพิ่นเข้าทั่วถึงเนาะครับเนาะทุกพื้นที่ถนนหนทางเข้าทั่วถึงทุกพื้นที่ของประเทศไทยครับอันนี้แหละครับเพื่อให้การ ขนส่งหรือว่าการไปมา ของประชาชนของในประเทศไทยนี่ครับ ได้สะดวกสบายเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาทั่วถึงด้วยครับเนาะ โอ้โหนี่ครับขนาดถนนซ่านเมืองได้นี่ครับ ยังปูคอนกรีตได้ครับปูคอนกรีตได้นี่ครับบ่ได้ปูแบบยางมะตอยนะครับเนาะปูคอนกรีตอีกประมาณ600เมตรบ่ไกลสิ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน5029ครับพี่น้องเบิ่งครับ ข้างๆซ้ายมือนี่ก็จะเป็น คลองน้ำนะครับเด้อจักคลองหยังไดครับบ่ไกลกับบ่ฮู้จักชื่อนะครับเนาะ ไกลก็บ่ ชินถนนหนทางทางนี้ปานใดครับ บางที่ก็ฮู้บางอันก็ฮู้บางอันก็บ่ฮู้เด้อครับพี่น้องครับอีก2กิโลเมตรบ่ไกลถึงจุดหมายปลายทางครับ ติดตามรับชมกันไปครับอยู่อันนี้คืออยู่ถนนซ่านเมืองพี่น้องครับไปติดตามบ่าวไก่ไปต่อไปครับยังอีกนิดนึงครับสิฮอดจุดหมายปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้บ่าวไก่ฮอดจุดหมายปลายทางเลยเด้อครับอยู่ถนนพุทธมณฑลครับ บ่าวไก่ก็เอาคลิปนี้เนาะมาฝากพี่ฝากน้องครับ คลิปถนนหนทางมื้อนี้ครับบ่าวไก่ มุ่งหน้ามาจากลาดอินทรามาสู่ จังหวัดนนทบุรีครับพี่น้องครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวไก่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่เนาะครับเนาะ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ สบายดี